ฮือฮาคู่พระนางช่อง7หยอดคำหวานใส่กันกลางไอจีหรือเป็นมากกว่าคู่จิ้น เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง7ที่เรียกได้ว่ากระแสดีสุดๆเลยค่ะสำหรับละครเรื่องสามีชั่วคืนที่นำแสดงโดยยูโรยศวรรธน์ทวาปี รับบทกะสะ พิ้งพลอยปภาวดีชาญสมร รับบทชนพรรษา พร้อมด้วยนักแสดงคนอื่นๆอีกขับจอ บอกเลยว่ากระแสละครเรื่องนี้กำลังมาแรงสุดๆค่ะ ล่าสุดคู่จิ้นใหม่แกะกล่องของช่องได้สาดความฟินให้แฟนคลับได้จิ้นกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อหนุ่มยูโรได้โพสต์ภาพคู่กับพิ้งพลอยลงอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่าเธอมาทำให้ความคิมิโนโตะของเราลดลง #สามีชั่วคืน หลังจากนั้นพิ้งพลอยได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ หลังจากนั้นยูโรตอบว่าอยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ บอกเลยว่า IG แตกเพราะแฟนคลับเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆค่ะ